กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจภาสกรอยู่ดี เลขที่ เจ็ดสิบเก้า กองร้อยที่หนึ่ง วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของการบริการนะครับ การบริการคือการให้ความช่วยเหลือหรือการดำเนินการเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น การบริการที่ดีผู้รับบริการจะได้รับความประทับใจและชื่นชมองค์กร ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสิ่งหนึ่ง อันเป็นผลดีกับองค์กรของเรา เบื้องหลังความสำเร็จเกือบทุกงานมักพบว่างานบริการเป็นเครื่องมือสนับสนุน งานต่างๆ เช่นงานประชาสัมพันธ์ งานบริการวิชาการ เป็นต้น ดังนั้นถ้าบริการดีผู้รับบริการเกิดความประทับใจ ซึ่งการบริการถือเป็นหน้าเป็นตาขององค์กร ภาพลักษณ์ขององค์กรก็จะดีไปด้วย การบริการที่ดีนั้นจะต้องเกิดขึ้นจากใจ เพราะการบริการเป็นการอำนวยความสะดวก ความรวดเร็ว ให้กับผู้ได้รับบริการ ให้ผู้รับบริการสบายใจและพอใจ คนส่วนใหญ่คิดว่า งานบริการเป็นเรื่องของการบริการเป็นเรื่องของการรับใช้ แท้ที่จริงแล้ว การบริการไม่ใช่งานบริการคืองานใดๆ ก็ได้ที่เกิดจากผู้ให้และผู้รับอย่างไม่มีเงื่อนไข เป็นการบริการที่ดีแล้วผู้รับต้องพึงพอใจในการให้บริการด้วย ผมจึงเล็งเห็นว่าการบริการที่ดีควรเอามาปรับใช้ในหน้างานของตำรวจ โดยการหยิบยกหลักการ Omotenashi ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เอามาปรับใช้ในงานของตำรวจ Omotenashi คือการเอาใจใส่ผู้รับบริการโดยการเอาใจใส่เล็กๆน้อยๆ และการสร้างจิตวิญญาณในการบริการ ให้ผู้บริการด้วยใจด้วยความเต็มใจด้วยความสุข แล้วจะทำให้ผู้รับบริการกลับมาใช้บริการนั้นอีก เอ่อ โอโมเต Omotenashi มีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ อย่างเช่น ความกระตือรือร้นที่จะให้บริการ ยกตัวอย่าง คือ พนักงานบริการหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกับลูกค้า และพนักงานบริการมีหน้าที่ทำให้ลูกค้าพึงพอใจและประทับใจในการบริการ และกลับมาใช้บริการนั้นอีกครั้ง ข้อที่สองนะครับ คาดเดาความต้องการของลูกค้านะครับ พนักงานบริการควรสังเกตนะครับว่าลูกค้าต้องการอะไร โดยที่ไม่ต้องให้ลูกค้าเอ่ยปากขอ แต่พนักงานจะบริการสิ่งที่ลูกค้าต้องการจัดเตรียมไว้ล่วงหน้านะครับ เพื่อให้ลูกค้าประทับใจ หลักการที่สามนะครับ การปรับการบริการให้เข้ากับลูกค้าแต่ละคนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ร้านอาหารนะครับ พนักงานเสิร์ฟอาหารนะครับ ต้องสังเกตว่าลูกค้าถนัดมือซ้ายหรือมือขวา เพื่อที่จะเสิร์ฟอาหารด้านเดียว กับที่ลูกค้าถนัดนะครับ สังเกตว่าลูกค้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพื่อจะได้เลือกคำอาหาร ว่า คำเล็กหรือว่าคำใหญ่ นี่คือการใส่ใจลูกค้านะครับ จะเห็นได้ว่าการบริการสามารถ ปรับ การให้บริการให้เหมาะสมตามสถานการณ์อย่างถูกที่และถูกเวลาครับ